สวัสดีค่ะ Have milk. You love milk.
กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้ และกดกระดิ่งด้วยนะ
For but for me, but for me.
ใช่ ไทดัสลูกอ่ะจะต้องชอบแน่ๆไทดัสชอบไหม อ่ะมา
ใช่เอาแกะแกะอันนั้นให้ดัดเปิดเลย
อ่ะไปแกะเลย
ว้า
หุยรับรองไทดัสต้องชอบของขวัญที่แม่ซื้อให้แน่ๆ
ว ว้าว แอะแอะเหรอ แอะแอะนี่
เห็นไหมไทดัสต้องชอบแน่ๆเลย
แอะแอะนี่ค่ะ เหรอ
You like it? You like it?
ว้า
โอเค
ว
งั้นน่ะไทดัสก็ไปเล่นบนห้องเลย
ใช่
To your room ไป go
ป้าเทรัสโกเลยเพลนี่
โอ้ย
อุ้ยดูชอบมากเลยอ่ะ
เห็นไหมไทดัสชอบนะอืม
อ๋อโอเค
เอ๊ะ นี่มันตุ๊กตานี่ ใครมาทิ้งไว้ อุ๊ย ยังดูดีอยู่เลย เอ๊ะ ถ้าจำไม่ผิดนี่เหมือนของไทดัสนี่ น่ารักจังเลยอ่ะ อยากให้มันมีชีวิตจังเลยอ่ะ จะได้เป็นเพื่อนกับเบนนี่ ฮ่าฮ่าฮ่า เรียบร้อย งานชิ้นโบแดง
ไทดัส ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้
อ้าวนั่นมัน Huggy Wuggy นี่ทำไมดูซึมซึมจังเข้าไปหาดีกว่า Huggy Wuggy เธอเป็นอะไรหรอ
ฉันเสียใจที่ไทดัสทิ้งฉันไป
เธอไม่ต้องเสียใจไปหรอกเธอยังมีฉันอยู่ฉันรักเธอนะ
ฉันขอบใจเธอมากนะ แต่ฉันยังคิดถึงไทดัส เบนนี่
What down? Go see.
ไทดัสเธอจะไปไหนหรอ
What's happening? I go see.
สวัสดีไทดัส ฉัน Huggy Wuggy
Funky, funky. Run.
ไทดัส อย่าเพิ่งไป รอฉันก่อน ไทดัส เดี๋ยวก่อน
หยุดนะ Huggy Wuggy
ใช่ นี่เธอทำอะไรอ่ะ
ใช่เธอทำอะไรลูกฉันอะ
พวกเธออย่ามาขวางฉันนะ
เฮ้ยมันเหมือนมันโมโหนะ
ใช่ ปกติอะมันไม่ได้เป็นแบบนี้นี่นา
ใช่
ฉันมีเรื่องต้องคุยกับไทดัส
เออเออเธออะเป็นคนดี อย่าทำอะไรไทดัสเลยนะ ปล่อยไทดัสเถอะ ฉันรู้ เธอเป็นคนใจดีนิสัยดี
พวกเธอหลีกไป ฉันจะไปหาไทดัส
นี่คราวที่แล้วอ่ะเราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าเราจะเป็นเพื่อนกันนะ
ใช่ คราวที่แล้วอะเธอบอกว่าเราอะเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ใช่หรอ ตอนที่ฉันอะโทรหาเธอกับคิสซี่มิสซี่อะ
ใช่เราคุยกันแล้วไง
ฉันน่ะอยากเล่นกับไทดัส ไทดัสทิ้งฉันไปเล่นกับตุ๊กตาตัวอื่น
ไทดัสอะมันเริ่มโตแล้วนะ แล้วมันก็อยากจะมีเพื่อนใหม่ๆ เพื่อนเยอะๆ
ฮักกี้วอกกี้ฉันเป็นคนช่วยเธอเธอต้องอยู่กับฉันไม่ใช่ไทดัส
แต่ฉันอยากอยู่กับไทดัส
ฉันจะบอกให้เธอเลยนะไทดัสอะไม่รักเธอแล้วเธอควรจะอยู่กับฉัน
งั้นเหรอ เบนนี่ ฉันลาก่อนนะไทดัส
No go. I'm sad.
อะไรเนี่ยสกปรกหมดเลยอ่ะบ้านหลังเนี้ยนี่ Huggy Wuggy
อะไรเหรอเบนนี่
เมื่อไหร่จะช่วยฉันทำงานเธอมาอยู่กับฉันนะ
แต่เธออยากให้ฉันมาอยู่กับเธอไม่ใช่เหรอ
เธอสร้างแต่ความรำคาญให้ฉันข้าวก็หาให้ปลาก็หาให้
ฉันขอโทษนะเบนนี่
นี่เบนนี่ ฉันว่านะ เธอควรจะให้ Huggy Wuggy กลับไปอยู่กับไทดัสนะ
วายผมสวยเธอว่ายังไงนะ Huggy Wuggy เป็นของฉัน ฉันเป็นคนให้ชีวิตใหม่กับเขา
Huggy Wuggy รักไทดัส
เขารักฉันจ้ะ
ไทดัสจ้ะไทดัสฉันไทดัสฉันไทดัสฉัน พูดอะไรเนี่ยไม่ฟังกันเลยบอกว่าฮักกี้ต้องกลับไปอยู่กับไทดัส
ต้องอยู่กับฉัน
ลาก่อนนะเบนนี่
เฮ้ย
หายไปได้ยังไงอะ
มันเป็นเพราะเธอแน่เลย
เป็นเพราะเธอ ผมสวยต่อไปนี้ไม่ต้องมายุ่งกับฉันนะฉันไม่ชอบ
เออนี่ Huggy Wuggy เธอกลับมาทำไมอ่ะ
ฉันคิดถึงไทดัส
ปล่อยไทดัสไปเถอะนะ เออ
นี่ชี้ไป
อะไรอ่ะ
ฉันว่าเธออย่าให้มันเจอไทดัสเลยไม่รู้ว่าเยเบนเนี่ยสั่งอะไรมันมาหรือเปล่ามันต้องโดนล้างสมองแน่เลย
ฉันคิดถึงไทดัสขอพบไทดัสหน่อย
อ่ะตอนเนี้ยไทดัสไม่อยู่ไทดัสอะไปทัศนศึกษา
พวกเธอไม่ต้องมาโกหก
นี่เธอกลับไปเลยนะ
ฉันไม่กลับฉันต้องการเจอไทดัส
ไม่ยอมกลับอ่ะผมสวย
พวกเธอจะเอาแบบนี้ใช่ไหมฉันโมโหแล้วนะ
ไทดัส